เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง ผู้จัดหมอลำหรือเจ้าภาพหมอลำบางรายไม่จ่ายเงินหมอลำครับ อืม คุณแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ยก็ได้ออกมาเว้าว่า อ่า งานอยากให้ได้ทุกงานนั่นล่ะอืมอยากให้ได้กำไรทุกงาน งานใดวิกแตก เจ้าภาพกระจายซ้ำเก่า อ่า แต่งานไหนไม่มีคน บางงานที่ไม่มีคนเนี่ย คุณไม่จ่ายเงิน อันนี้ก็คือมันบ่แม่นครับพี่น้อง อืม คุณสิมาถาเอาแต่กำไรก็บ่ได้ เพราะว่าคุณฮู้บ่ว่าการที่หมอลำเนี่ย คณะหนึ่งคณะใหญ่เนี่ย อ่ะเหมือนเสียงอิสานจั่งซี้ครับ หมอลำหมู่คณะใหญ่เนี่ย การที่สิออกไปแสดงคอนเสิร์ต ไปแสดงหมอลำเนี่ย มันต้องแบกรับค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่าน้ำมันรถ ค่าซ่อมบำรุงรถ ค่ารถยางรั่วยางแตกแหน่ ค่ากินค่าอยู่ ค่าครองชีพของสมาชิกในวง อืม นี่ยังบ่รวมกับค่าอุปกรณ์ทั้งหลาย ค่าเครื่องเสียง ครับผม ค่าเครื่องเสียงเนี่ย แล้วก็ค่า อ่า ชุด ชุดขนนกนี่ชุดแพงมาก ไหนจะค่าซ้อม หมอลำแต่ละงานที่สิไปออกงานให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยนะครับ ฮู้บ่ว่าเพิ่นซ้อมทีละสามเดือน ทีละสองสามเดือนเลยกว่าเพิ่นจะมีโชว์มาให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่า แล้วก็ค่าซ้อมนี่ก็คือต้องมีค่าครูที่มาสอนเต้น สอนรำ มาเลือกเพลงกัน ไหนจะมีค่าลิขสิทธิ์เพลงอีกที่ต้องจ่ายต่อปี ครับพี่น้อง ค่าเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ค่าน้ำมัน ค่าลูกน้อง ค่าใช้จ่ายต่างๆนานา ค่าซ่อมบำรุง ค่าอุปกรณ์ ค่าฉาก ไฟ ค่าเวที อ่า พี่น้องครับ ฝากไปถึงผู้จัดในเด้อ คำว่าเป็นผู้จัด อ่า การที่คุณสิเอาหมอลำ เอาคอนเสิร์ตมาลงเนี่ย คุณต้องคำนวณ คำนึง อ่า พิจารณาถึงความเสี่ยงทั้งหลายแล้วว่าสถานที่ที่คุณจะเอาไป อ่า ทำเลดีไหม อืม ประชากรแถวนั้นเป็นจั่งใด เบิ่งหมอลำดีบ่ อ่า พอคุณเอาหมอลำไปลงแล้ว การโปรโมทของคุณเป็นจั่งใด คุณโปรโมทได้ทั่วถึงไหม มันต้องสำรวจหลายๆอย่างแล้วพี่น้อง อ่า คุณ คุณถึงตัดสินใจจ้างหมอลำไปลง หรือว่าจ้างเอาคอนเสิร์ตไปลง มันต้องคำนึงถึงหลายๆปัจจัยแล้ว อืม เพราะฉะนั้นแล้วพอคุณคำนวณคิดวิเคราะห์แล้ว คุณก็ต้องแบกรับความเสี่ยงนั้นไว้ อ่า บ่แม่นว่าเอะอะคุณสิมาจ้างหมอลำไปบ่แม่นการที่คุณเป็นผู้จัดผมก็เชื่อว่าคุณต้องพิจารณาแล้วต้องคำนวณแล้วว่าคุ้มบ่ความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงก็ต้องแบกรับไว้นะ อืมบ่แม่นว่าคุณสิมาเอาแต่กำไรนะครับ แล้วก็พอบ่ได้อ่าบ่ได้ตามเป้าหรือว่าขาดทุน คุณสิบ่จ่ายเงินหมอลำ อันนี้บ่เห็นด้วยครับ อืม ยังไงก็ต้องจ่าย เพราะว่าการที่คุณจ้างเพิ่นไป เพิ่นแสดงเต็มที่แล้ว อ่า มีคนหรือไม่มีคนก็ช่าง อันเนี้ยผู้จัดต้องเป็นคนแบกรับตรงนี้ไว้ ต้องเป็นคนอ่าคำนวณตรงนี้ไว้แล้ว อืม มีคนหรือไม่มีคน คุณก็ต้องจ่ายเงินเพิ่น กี่ร้อยชีวิตครับในวงหมอลำวงหนึ่งอ่า การที่เพิ่นเอาเพิ่นไป เพิ่นแสดงกันเต็มที่ โชว์เต็มที่ ฉากเอยอะไรเอยคือเพิ่นจ่ายเบิดแล้วค่ากินค่าอยู่อีก อืม คุณสิโยนตรงนี้ให้อ่าหัวหน้าวงอย่างเดียวบ่เป็นไปบ่ได้ครับ อืม มันเป็นการเห็นแก่ตัวครับ ครับผม แล้วก็มีกระแสอีกก็เกี่ยวกับเสียงอีสานนี่กระแสออกมาอ่าติว่าชุด อ่าติหาอันอันคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับแม่ยายนกว่า คุณแม่เจ้าฮู้บ่ว่าชุดโชว์วงเจ้าน่ะมันบ่งาม คุณแม่ก็บอกว่าฮู้อยู่ อืมเพิ่นก็สิปรับอยู่ อ่า ค่อยๆปรับไปนั่นล่ะครับพี่น้อง เพราะว่า สองสามปีที่ผ่านมาก็เจอกับวิกฤตโควิดเฮ็ดให้หมอลำคือบ่มีงานรับงานไม่ได้อืมรับงานบ่ได้แล้วก็คือ พอรับงานไม่ได้แล้วก็เพิ่นก็ต้องเอาเงินสำรองที่เพิ่นมีเนี่ยครับ เอาไปบริหาร เอาไปดูแล หรือว่าเอาไปประคองวงไว้อ่า แล้วปีนี้เพิ่งจะกลับมารับงานได้แบบปกติ เพิ่งกลับมามีงานนะครับ เพิ่นก็จะค่อยๆปรับไปสิให้เพิ่นมาปรับเปรี้ยงป้างปุ้งปังทีเดียวปั๊วะบะเลย เป็นไปบ่ได้ดอกครับ อ่า ก็ต้องเข้าใจหมอลำนำแน่นะครับเพิ่นเพิ่นก็ค่อยๆปรับอยู่ ล่าสุดเห็นบอกว่าอ่างานวันที่สิบธันวาคมที่สิจัดอยู่บ้านตองหานะครับ บ้านของเสียงอีสานเนี่ย มีเครื่องเสียงใหม่แน่นอน เครื่องเสียงใหม่ อัพเครื่องเสียงใหม่ชุดใหม่ รับรองว่าพี่น้องสิบ่ผิดหวัง อืม นั่นแหละครับจั่งใดก็ฝากให้กำลังใจเสียงอีสาน อืม เสียงอีสานก็คือเป็นอ่าเป็นแบรนด์หมอลำเป็นคณะหมอลำที่อ่าอยู่กับเรามานาน เป็นหมอลำที่แบบว่า โอ้ยดังมาหลายปีแล้วครับเออโด่งดังมากอืมเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อในคุณภาพ เชื่อในทีมงานของเพิ่น อ่า ว่าเฮาไปผมไปผมก็บ่ค่อยได้ผิดหวังดอกยิ่งหลังๆนะครับปีนี้นะเสียงอิสานก็คือจากที่ผมเห็นแต่ว่าผมผมยังบ่เคยไปเบิ่งนะครับปีปีนี้ผมยังบ่ได้เบิ่งเสียงอิสานแต่ว่าเห็นเขาแชร์ลงในโซเชียลครับว่า เห็นเขาแชร์ลงในโซเชียลปีนี้เสียงอิสานปังอีหลีไม่ว่าจะเป็นเวทีเป็นโชว์เป็นฉากไฟ เอออลังการมากผมอยากมีโอกาสไปเบิ่งอยู่ครับพี่น้องถ้าได้มาแสดงแถวๆบ้านผมหรือว่าใกล้ๆบ่ไกลบ่ไกลปานใดผมขับรถไปได้ผมก็สิขับไปเบิ่งไปให้กำลังใจเสียงอิสานอยู่ครับ ครับผม แล้วก็คือว่า นี่แหละครับอยากจะออกมาบอก ฝากถึงผู้ผู้จัดนะครับผม ฝากถึงผู้จัดให้เข้าใจหมอลำนำแน่ครับ อืมให้เข้าใจหมอลำนำแน่ อ่าเพราะว่า บางงาน วิกแตกคุณได้กำไรเยอะมากแต่หมอลำก็ได้ซ้ำเก่า อืมบางงานที่มันบ่มีคนไปเบิง อาจจะเกิดจากหลายๆปัจจัยอาจจะเกิดจากอ่า วันเวลาและสถานที่หรือว่าสภาพอากาศอันนี้คุณก็ต้องทำใจแล้วก็แบกรับความเสี่ยงนี้ไว้นะครับอย่าไปโยนให้อ่า หมอลำอย่าไปโยนให้กับหัวหน้าวงเพิ่นรับผิดชอบผู้เดียวครับผม เพราะว่าในคณะหมอลำคณะหนึ่งมันมีหลายชีวิตอืมเพิ่นก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพิ่นนะครับผม ครับ จังใดกาฝากเป็นกำลังใจให้เสียงอิสานนะครับผมเจอเหตุการณ์นี่เจอดราม่านี่กะอ่า สู้ๆต่อนะครับผมเชื่อว่าเสียงอิสาน พอคุณแม่นกน้อยปรับเครื่องเสียงแล้ว ปรับเรื่องชุดแล้ว เสียงอิสานจะต้องกลับมาปังปังปังแน่นอนครับผมครับจังใดมือนี่บ่าวโจ้อ่าจากเพจโจดีไซน์กะ ออกมาบอกข่าวนี่ให้พี่น้องฟังนี่แหละครับมันเป็นกระแสประเด็นดราม่านี่ออกมาผมกับเปิดเบิ่งมือเช้านี่ผมก็ได้มานั่งบอกพี่น้องฟังเลยครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจโจดีไซน์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ